อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือคู่มือชีวิต สาม ชุดเพื่อนไม่ใช่พาล มารไม่ใช่มิตร ศิลปะแห่งการมีเพื่อนและเป็นมิตรอย่างมีความสุข อบอุ่นและเข้าใจ ข้อคิดเตือนใจของพระเถระผู้ทรงปัญญาและนักปราชญ์ราชบัณฑิต ตอนที่ห้า โทษของการคบคนพาล หนึ่ง ย่อมถูกชักนำไปในทางที่ผิด สอง ย่อมเกิดความหายนะการงานล้มเหลว สาม ย่อมถูกมองในแง่ร้าย ไม่ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป สี่ ย่อมอึดอัดใจ เพราะคนพาลแม้เราพูดดีๆด้วยก็โกรธ ห้า หมู่คณะย่อมแตกความสามัคคี เพราะการยุยงและไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย หก ภัยอันตรายต่างๆย่อมไหลเข้ามาหาตัว เจ็ด เมื่อละโลกแล้วย่อมมีอบายภูมิเป็นที่ไป อานิสงส์การไม่คบคนพาล หนึ่ง ทำให้ไม่ถูกชักจูงไปในทางที่ผิด สอง ทำให้สามารถรักษาความดีเดิมไว้ได้ สาม ทำให้สามารถสร้างความดีใหม่เพิ่มขึ้นได้อีก สี่ ทำให้ไม่ถูกคนพาลทำร้าย ห้า ทำให้ไม่ถูกตำหนิไม่ถูกใส่ความ หก ทำให้ไม่ถูกมองในแง่ร้าย ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป เจ็ด ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สามารถตั้งตัวได้เร็ว แปด ทำให้มีความสุขทั้งตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ เก้า เป็นการตัดกำลังไม่ให้เชื้อพาลระบาดไป เพราะขาดคนสนับสนุน ผู้ที่ยังเยาว์วัยอ่อนความคิดอ่อนสติ มักถูกชักนำได้โดยง่าย ผู้ใหญ่ในบ้านจึงควรระมัดระวังในการกระทำและคำพูดทั้งของตนเอง และผู้ที่มาติดต่อคบหา เพราะเด็กมักจะจำและทำตามอย่าง คนพาลชอบชักนำในทางที่ผิด เช่น ชักชวนหนีโรงเรียน ชักชวนไปปล้นจี้ ชักชวนหนีตามกันไป ชักนำไปเป็นอันธพาล การชักนำนี้อาจทำด้วยความหวังดีก็ได้ แต่ว่ามันผิด เช่น ได้เงินมาก็ชักชวนเพื่อนไปเลี้ยงเหล้าเที่ยวกลางคืน อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นคนพาล คนพาลชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ เกะกะเกเรหน้าที่การงานของตนไม่พยายามจัดการให้เรียบร้อย แต่ชอบไปก้าวก่ายหน้าที่การงานของผู้อื่น เช่น จับผิดผู้ร่วมงาน เขียนบัตรสนเท่ห์ กลั่นแกล้ง รังแก ทำความรบกวนให้เดือดร้อน คนพาลชอบแต่สิ่งผิดๆ ชอบถือเอาสิ่งที่ชั่วว่าเป็นดี เช่น ชอบค้าของเถื่อน ชอบหนีโรงเรียน ชอบเถียงพ่อแม่ เห็นคนทำถูกเป็นคนเซ่อ เห็นคนกลัวผิดเป็นคนเซอะ คนพาลแม้พูดดีๆก็โกรธ เช่น เตือนให้ดูหนังสือตอนใกล้สอบก็โกรธ เตือนให้ตื่นเช้าก็โกรธ แค่มองหน้าบางครั้งก็ยังโกรธ คนพาลไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย เช่น ไม่ชอบข้ามถนนตรงทางม้าลาย ทิ้งขยะบนพื้นถนน ไปทำงานสาย การไม่คบคนพาลคือไม่ยอมมีพฤติกรรมสัมพันธ์ใดๆดังกล่าวข้างต้นกับคนพาล ถ้าเรายังคบคนพาลอยู่ไม่ว่าจะในระดับไหนก็ตาม รีบถอนตัวเสียโดยด่วน อย่าประมาท รีบตัดไฟเสียต้นลม มิฉะนั้นจะพลาดติดเชื้อพาลโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นพาลตามไปด้วย ธรรมะของพระพุทธองค์ ฟ้ากับดินไกลกัน ฝั่งสมุทรก็ว่าไกลกัน ที่ที่ดวงอาทิตย์อุทัยกับที่ที่ดวงอาทิตย์อัสดงก็ไกลกัน ธรรมของสัตบุรุษกับธรรมของอสัตบุรุษ ปราชญ์กล่าวว่าไกลกันยิ่งกว่านั้น การสมาคมแห่งสัตบุรุษย่อมไม่เสื่อมคลาย จะนานเท่าใดเท่าใดก็คงที่อยู่เช่นนั้น ส่วนสมาคมแห่งอสัตบุรุษย่อมพลันเสื่อม เพราะฉะนั้นธรรมของสัตบุรุษจึงไกลจากอสัตบุรุษ จากทีปิชาดกเล่ม ห้าสิบเก้า หน้า ห้าร้อยเก้าสิบหก พระพุทธดำรัสจากพระไตรปิฎก หากเรารู้ว่ามีผู้ไม่ปรารถนาดี เจตนาจะประทุษร้ายเราให้เราหลีกเว้นเสีย เพราะเขาจะไม่คำนึงถึงเหตุผลความถูกต้อง จรรยาบรรณ หรือจริยธรรมใดๆทั้งสิ้น แม้เราจะกล่าวคำสุภาษิต มีถ้อยคำที่ดีมาอธิบายให้ฟัง เขาก็จะไม่ยอมรับ เพราะใจของเขาปิด ใจของเขาคิดถึงแต่วิธีการที่จะประทุษร้ายเบียดเบียนเราเท่านั้น ผู้รู้ท่านจึงสอนให้พยายามหลีกเว้นบุคคลประเภทนี้ให้ไกลที่สุด อย่าได้ไปทำความสนิทชิดเชื้อด้วย เพราะจะเป็นทางมาแห่งความเสื่อมเสียแก่ตัวของเราเอง จากทีปิชาดกเล่ม ห้าสิบเก้า หน้า ห้าร้อยเก้าสิบหก กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์